ใช่ไหมครับ วาระไหน ที่ได้เงินใช้ ปีพศไหน เหรียญ สัญลักษณ์ไหน ที่จะได้เงินใช้ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ วาระแต่วาระต่างกัน เหรียญแต่ละ เหรียญพศต่างกัน สัญลักษณ์ที่ใช้ ในวาระโอกาสต่างๆก็ต่างกัน เพื่อนจึงต้องทำการ สังเกต และติดตาม ว่าเหรียญไหน พศไหน ราคาไหน มันจะมีประกาศอยู่นะครับ เพื่อนๆตามไปดูเลยนะครับ